เคล็ดลับหน้าใสแบบแพทย์แผนจีนก็จะมีหลายวิธีนะคะ ฝังเข็มใบหน้าเพื่อกระตุ้นแบบพวกคอลลาเจน เพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อให้แข็งแรงฟื้นฟูนะคะ ให้เลือดกับพลังชีเนี่ยไหลเวียนบนหน้าก็จะทำให้เราสีหน้าใสขึ้นหรือไม่ก็สีหน้าอมชมพูนั่นเองค่ะ ถ้ามีปัญหาเรื่องมีสิวบนหน้า แพทย์แผนจีนก็จะต้องดูว่าสภาพร่างกายของคนไข้เนี่ยความชื้นหรือความร้อนในร่างกายเยอะเกินไปหรือเปล่า นอกจากฝังเข็มบนใบหน้าแล้ว ก็ต้องปรับสมดุลนั่นเองด้วยค่ะ หรือไม่ก็กินยาจีนปรับสมดุลร่างกายให้ความร้อนในร่างกายลดลง สิวมันก็จะดีขึ้นนั่นเอง ส่วนวิธีที่ง่ายๆ อย่างเช่นแบบคนที่สภาพผิวแบบค่อนข้างเลือนอย่างเงี้ยค่ะ มีกดจุดช่วยบำรุงผิวของตนเองได้ มีจุดหนึ่งที่เรียกว่าจูซังหลี่ เดี๋ยวตรงนี้คุณหมอจะมาชี้แจงให้ดูว่าอยู่จุดไหนนะคะ กดจุดนี้มาบำรุงเลือดและบำรุงพลังชีในร่างกายทำให้สีหน้าสว่างขึ้น อมชมพูขึ้นนี่เองค่ะ มีกดจุดเหอกู่ตรงนี้เช่นกันนะคะ จะเป็นจุดเส้นลมปราณที่ไปควบคุมใบหน้าของเราได้ แล้วก็อย่างอื่นก็คือมีกดจุดตรงนี้ค่ะ นวดแล้วก็จะบางทีเวลากดแล้วเราจะรู้สึกนวลๆตึงๆนะคะ ก็นวดไปประมาณ 3-5 นาที แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็มีจุดเช่นเดียวกัน แล้วกดบริเวณตรงนี้ค่ะ ข้างๆจมูกนะคะ ช่วยลดริ้วรอยแถวๆจมูกตรงนี้ได้ด้วย หรือไม่ก็กดจุดแถวบริเวณกราม คนที่เครียดนานๆ หรือว่าคอปลาไหลตึงเนี่ย ตรงนี้ก็จะตึงเหมือนกัน บางทีเราก็จะแบบด้วยความเครียดแบบกัดฟันด้วยไม่รู้ตัว เราก็จะคลายเส้นตรงนี้ได้ มันก็จะช่วยทำให้สีหน้าของเราอะค่ะ เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้สีหน้าใสขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ